เขาบอกว่าต้องการล้อมรั้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเพื่อทำการเกษตรอ่า โจทย์เนี้ย คล้ายกับโจทย์ของเด็กม หนึ่งที่สอนไปเมื่อเช้า แต่ของเมื่อเช้าถ้าล้อมรั้วเนี่ยเขาจะล้อมเขาจะหาหอรมอนะฮะแบบล้อมยังไงให้ได้ ปักเสากันห่างสุดอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราดูโจทย์นี้ถามอะไร โดยด้านหนึ่งของพื้นที่เนี่ยต้องการล้อมรั้วติดคลองจึงไม่ต้องมีรั้วกั้นอ่า เพราะนั้นถ้าวาดรูปสมมุติเรายังยังไม่อ่านต่อเราอ่านแค่นี้นะครับมันก็จะมีคลอง
ก็เหมือนตัวสี
ใช่ไหมอืม
เลย
ล้อมรั้วใช่ป่ะ
อืม
อย่างนี้อืม นะฮะ
เขียนฟังก์ชันก็ได้ฟังก์ชันก็ได้
อ่า โอเคนะ เอ่อ ถ้ารั้วทั้งหมดยาวหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเหรอ โอเค
ภาษาไม่ได้
จงเขียนฟังก์ชันแสดงพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ได้จากการล้อมรั้วโดย x แทนความกว้างอ่ะกำหนดมาให้แล้วนี่นะ x
ว่า ว่า
นี่ก็ต้อง x ถูกไหม
ของโอกาส
ส่วนไอ้นี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบลบอะไร
สอง เหรอ
ถูก ใช่ป่ะ เห็นไหม x กับ x แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบลบ สอง x นะฮะ ต่อไป <coughs> ข้อสอง พื้นที่มากสุดที่ได้จากการล้อมรั้วเป็นเท่าไหร่ โอเคข้อที่หนึ่งคือเขียนฟังก์ชันนะฮะเขียนฟังก์ชัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเพื่อทำการเกษตร ด้านหนึ่งของพื้นที่ที่ต้องการล้อม ติด กับคลอง ถ้ารั้วยาวหนึ่งร้อยยี่สิบ เขียนฟังก์ชัน แสดงพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ที่ได้จากการล้อมรั้วโดย x แทนความกว้าง โอเคเขาบอกว่า x แทนความกว้าง
เออแต่เรารู้ได้เลยใช่ไหมว่าด้านกว้างคือด้าน ของอะไร
นั่นน่ะสินี่คือเหตุผลที่ครูอ่านโจทย์อีกรอบนึงไง <laughs> เออเห็นไหมมิวมิวเรียนเป็นแล้ว <laughs> ถ้าถ้าถ้าเป็นปกติเธอก็จะแบบเออโอเคเชื่อเชื่อเนี่ยเธอถามแล้วว่า ตกลง x ด้านนี้เหรอ x ด้านนี้ได้ไหม
ไม่รู้อะไม่รู้ค่ะ
อืม
คือมันก็เป็นด้านนี้ก็ได้
ใช่ป่ะ ถูก x เป็นด้านนี้ก็ได้ แล้วถ้าเกิด x เป็นด้านนี้ด้านนี้จะเป็นเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้ ครึ่ง ครึ่งหนึ่ง
ถูกไหม ใช่ป่ะครึ่งหนึ่งลบ
อืม
x ถูกไหมฮะหกสิบลบ x เพราะทั้งหมดมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบอืม
ตอนไหน
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ถึงจะใช่
อันสอง
ถูกป่ะ มันก็คือเอาหนึ่งร้อยยี่สิบลบ x แล้วหารสองไงเพราะว่ามันมีสองด้าน
อือฮึ
อ่า ไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบหารสองคือหกสิบ x หารสองคือ x ส่วนสอง อืม ตกลงอันไหนเนี่ยใช้สมการไหนอะเอาเอาจะเอาสีม่วงหรือจะเอาสีแดง
มันกันหมดหรือเปล่า
มันจะเหมือนกันใช่ไหม หรือจะไม่เหมือนกัน
เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า พื้นที่ทั้งหมดมันจะเท่ากัน ไม่รู้
<laughs> จริงเหรอ เอาล่ะ <coughs> ถ้าอยากได้ล้อมพื้นที่มากที่สุดนะฮะ วงวงตรงข้อสองครับขีดเส้นใต้ตรงพื้นที่มากที่สุดครับ ขีดยัง
พื้นที่
มากที่สุด
มากที่สุด
ใช่ฮะ ถ้าอยากได้พื้นที่มากที่สุดช่วยบอกครูหน่อยว่าคลองต้องเป็นด้านกว้างหรือด้านยาว
พื้นที่มากที่สุด คลองต้องเป็นด้าน ยาว
เก่งมากเพราะว่ามันจะได้ประหยัดพื้นที่เยอะๆไงใช่ป่ะ คลองต้องเป็นด้านยาวดังนั้นสีแดงถูกหรือผิด ผิดผิดไม่เอาแดงเอาสีม่วง ถูกไหมฮะ โอเคนะ ต้องเอาสีม่วงไม่เอาแดงเพราะอยากได้พื้นที่มากสุดต้องเป็นรูปนี้
เราจะได้ประหยัดประหยัดไปฝั่งนึงเลย
ใช่ประหยัดด้วยพื้นที่เยอะๆเลยถูกต้องถูกต้อง เพราะโจทย์บอกเราว่า x คือด้านกว้างอืม
อืม
นะฮะ อ่ะมาพื้นที่ สมการก็คือ พื้นที่ เท่ากับกว้างคูณอะไรฮะ จบใช่ป่ะ กว้างคือ x ยาวคือ หนึ่งร้อยยี่สิบลบ สอง x พื้นที่คือ fx จบไหม
อืม
อืม โอเคนะ ทีนี้ เราก็จะได้เป็นถ้าเราคูณคืนเข้าไปเนาะ ก็เป็นลบ สอง x กำลังสองบวก หนึ่งร้อยยี่สิบ x เท่ากับ fx อย่างนี้ นะฮะ คือข้อหนึ่งตอบแล้วนะข้อหนึ่งตอบข้างบนนะสมการบนนะ ตอนนี้พยายามจะทำข้อสอง พยายามจะทำข้อสองพื้นที่มากที่สุด จะต้องเป็นเท่าไหร่
ก็เหมือนถามว่า ว่าไอ้พวก x พวก y
ใช่ อ่ะพยายามจะทำข้อสองนะเพราะนั้นครูเปิดแผ่นใหญ่เลยนะเราต้องการพื้นที่ เออ ถ้าเป็นอีกประมาณเทอมหน้าเธอจะเอาสมการนี้มา diff นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ได้สอนไปบ้างแล้วใช่ป่ะวิธีการ diff และให้เท่ากับศูนย์นะครับ
อืม
แต่นะตอนนี้ยังไม่มีความรู้ตรงนั้นก็ ลองลากเส้นหาสมการดูครับลากเส้นดู ก่อนลากเส้นเราก็ต้องเขียนก่อนใช่ป่ะ x แล้ว y ถูกไหมฮะ อ่า x เป็นศูนย์ y เป็นเท่าไหร่ครับ
x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์
ถูก ถ้า x เป็นหนึ่ง y เป็นเท่าไหร่ฮะ
ลบ เอ้ยหนึ่งร้อยสิบแปด
อ่า x เป็นหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยสิบแปด x เป็นสอง y เป็นเท่าไหร่ฮะ
อืมสองร้อย สามสิบสองไหม
กดเครื่องก็ได้ <laughs> มากดเครื่องแข่งกัน <laughs> อ่ะครูกดข้างหน้าให้
คูณกันสอง
อ่ะครูกดข้างหน้าให้สองกำลังสองเป็นสี่สี่สองเป็นแปดลบแปด
ลบแปดบวกสองร้อยสี่สิบหก
สองร้อยสามสองถูก แล้วถ้า x เป็นสามแล้วครับ สามสี่สอง
สี่สอง
จะเห็นว่ามันยังอยู่ในช่วงที่มันเพิ่มขึ้นอยู่เลยอะใช่ป่ะ
ไปได้เรื่อย
ใช่เดาซิว่าตรงไหนที่มันจะเริ่มลดลงครับ คือกราฟรูปนี้ต้องเป็นพาราโบลาคว่ำรู้ได้ไงว่าเป็นพาราโบลาคว่ำ
อืม พาราโบลาข้าม
ใช่รู้ได้ไง
ก็ ก็หาจุดสูงสุด
ถูก ต้องเป็นพาราโบลาคว่ำแง่แง่แต่ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงซ้ายของสมการที่กราฟมันพุ่งขึ้นอยู่เลย ถูกป่ะอ่ะต้องต้องต้องลากมือ <laughs> กราฟพุ่งขึ้นคือพาราโบลาต้องต้องอย่างนี้ถูกป่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในกราฟที่พุ่งขึ้นอยู่ พยายามหาช่วงขวาสิครับทำยังไงให้มันเลขน้อยลงครับ
เอ๊ะหกไหมลองดูก่อน
เลขยกกำลังต้องเยอะๆอ่ะใช่ไม่ใช่
อืม
ยกกำลังอะไรถึงเยอะเท่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเลยครับอะไรเอ่ยยกกำลังแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบ
หกหรือห้าห้า
หกหกสามหกเอง
อืม แบบมันคูณกับสองนะเหมือนรู้ว่าเออมันต้องไปไกลๆใช่ไหม
ใช่
เออ
สิบ
สี่เป็นหนึ่งร้อย
ย่อย่อ สิบสิบเป็นหนึ่งร้อย
เดี๋ยว
คูณกับสองเป็นสองร้อยติดลบถูกป่ะ อ่า
ฝั่งนี้ก็คือเหมือนกัน
แต่แต่ฝั่งนู้นจะเป็นพันสองลบสองร้อยเหลือพันหนึ่งก็ยังสูงอยู่ไม่เอาสิบเอาไกลกว่าสิบอีก
สิบหก
เอาที่มันง่ายๆหน่อยได้ไหมโทรยี่สิบได้ไหมโทร
สิบเลย
เออยี่สิบ
น่าจะหนี
อ่าเธอคิดข้างหลังครูคิดข้างหน้าให้มา
ร้อยยี่สิบคูณยี่สิบก็สองพันสี่
ลบแปดร้อย
ก็สองพันสี่ก็ไปไกลอยู่ดี
อ่า ยังไม่ได้ถูกป่ะ
ข้ามไปสี่สิบเลยไหมตอนนี้
เอ้ยใจกล้าๆข้ามไปห้าสิบเลยป่ะเธอคิดข้างหลังครูคิดข้างหน้า
หกพัน
ห้าพันติดลบห้าพัน
ใช่แล้ว
เข้าเขาแล้วใช่ไหมอ่า
ใช่แล้ว
มามีไหนอีก หกสิบมาหกสิบ
เจ็ดพันสอง
ติดลบเจ็ดพันสอง
เอาแล้ว
อุ๊ยพอดีเลยเจอแล้ว หกสิบจะได้ศูนย์ใช่ไม่ใช่
หกสิบจะได้ศูนย์
อ่า เมื่อ x เป็นหกสิบ จะได้ y เป็นศูนย์
แล้วทีนี้ก็ลอกไปก่อนเลยเขียนไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเขียนสิยังไม่เสร็จเลย แล้วถ้าเกิด x เป็นเจ็ดสิบล่ะ
ถ้า x เป็นเจ็ดสิบ
ลบเก้าพันแปด
อ่ะ อันนี้จะติดลบแหละเพราะว่าฝั่งเราได้สองพันสี่
อ่าเหลือลบพันสี่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันมันผิดหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ผิดเนาะ คือเราเจอศูนย์สองจุดแล้วเห็นปะ
อืม แล้วถ้าเราทำนี้ก็ต้องมีจุดต่อจุดอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ เพราะนั้นถ้าครูลองวาดกราฟเนาะ x ศูนย์ y ศูนย์ x หกสิบ y ก็ศูนย์ เพราะนั้นจุดสูงสุดมันก็ต้องอยู่ระหว่างนี้ก็คือสามสิบถูกปะ แล้วกราฟก็เป็นเงี้ย ถูกปะ
อืม
อ่ะแทนสามสิบสิจ๊ะ
สามสิบ
อือฮึ แล้วเท่าไหร่ร้อยยี่สิบคูณสามสิบ ลบพันแปด ต่อพันแปดฮะ
ฮะ
จบแล้วแปลว่าจุดสูงสุดคือเท่าไหร่ครับผม พันแปดนั่นเอง
งั้นก็ตอบว่า เออเดี๋ยวนะ พื้นที่ว่างที่จุดแรกจากการรับรู้เป็นเท่าไหร่ก็แทนเข้าไปหรือเปล่า
อะไรนะ
แทนเข้าไป
ใช่ใช่
ก็คือ
โอเคไหม
แล้วก็มีคำตอบแบบสรุปใช่ไหม
นะสรุปคืออะไร
หมายถึงว่าพื้นที่ว่างที่จุดอะไรเงี้ยก็คือตอบอีกตามได้เลย
ใช่ตอบตรงกลางได้เลยเพราะว่าเป็นพาราโบลาไง ทำอย่างนี้มาหลายข้อนี่ใช่ป่ะจำได้ป่ะ
อืม
ที่เราเราแทนพยายามแทนค่าแล้วหาจุดที่มันเท่ากันอ่าอยู่ตรงกลางนี่นะเงี้ย
เออ
โอเคนะ แต่เอาจริงๆนะ เธอเห็นอะไรไหม
เออ
y เป็นเท่าไหร่
กลายเป็น มาถึงตรงไหน
เนี่ย
ศูนย์
y เป็นเท่าไหร่
ศูนย์
เพราะนั้นเธอทำอย่างนี้ได้เลยนะเอาจริงๆนะเดี๋ยวทำให้ดู นี่คือสมการ
อืม
ถูกป่ะเธอก็บอกสมการนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ โอเคไหมฮะ
อือฮึ
พอเธอได้สมการนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ปุ๊บอันนี้คือวิธีแบบไม่วาดรูปแล้วก็ไม่เขียนตารางด้วยนะคำนวณล้วนๆคำนวณอย่างเดียว นะฮะวิ
จดเรื่องคำตอบที่สอง
อ่าจดไปด้วยนะ เผื่อ เผื่อตอนสอบเขาไม่มีที่ใช่ป่ะเขามีแต่ให้คำนวณอย่างเดียว วิธีคำนวณอย่างเดียวคือเธอเธอก็ให้ y เป็นศูนย์ครับผม ให้ y เป็นศูนย์ปุ๊บเธอก็แก้สมการเลย เธอก็ดึง x ออก จริงๆแล้วเธอดึง สอง เอ็กซ์ ออกครับจะดึงลบออกก็ได้ลบ สอง เอ็กซ์ ข้างในจะเหลือ x เดียว กับลบหกสิบ เท่ากับศูนย์
เอ็กซ์ลบหกสิบเท่ากับศูนย์
เพราะนั้น x มีสองคำตอบ x ก็จะเท่ากับศูนย์และหกสิบ ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ดังนั้นเราค่อยเอาไอ้เนี่ยไปพลอตกราฟ ก็คือศูนย์ และหกสิบ ที่ มันจะเป็นศูนย์ เธอก็รู้ได้เลยว่าอ๋อตรงกลางคือสามสิบ แล้วก็คิดต่อโอเคไหม นี่แบบวิธีคำนวณ อ่ะจดไปจด
ตอบว่าเร็วคือวิธีคำนวณ
เออเร็วกว่าใช่ป่ะ
เยอะ เยอะเยอะ
อ่า แต่อยู่ๆจะมาคำนวณก็ไม่ได้ไงมันต้องผ่านการทำอย่างนี้มาหลายๆรอบก่อนจนสังเกตเห็นอืม นะ